ภาพนี้เป็นภาพวาดทางการเมืองเชิงสัญลักษณ์ที่มีชื่อว่า Die 16 Staatsoberhäupter beraten über die Gestalt der Erde หรือแปลเป็นภาษาไทยว่า ผู้นำ 16 ประเทศหารือกันเกี่ยวกับรูปแบบของโลก โดยเป็นภาพจากหนังสือหรือนิตยสารของเยอรมนีในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ซึ่งแสดงให้เห็นผู้นำของ 16 ชาติสำคัญในยุคนั้นมานั่งประชุมรอบโต๊ะกลมที่มีลูกโลกวางอยู่ตรงกลาง ด้านล่างของภาพมีการระบุหมายเลขกำกับตัวบุคคล แต่ละคน พร้อมคำอธิบายชื่อ และตำแหน่งของพวกเขาในภาษาเยอรมัน ซึ่งแปลได้ดังนี้ 1. ราชินีแห่งอังกฤษ ควีนวิกตอเรีย 2. ราชินีแห่งฮอลแลนด์ 3. กษัตริย์แห่งปรัสเซีย จักรพรรดิวิลเฮล์มที่ 2 4. กษัตริย์แห่งสเปน 5. กษัตริย์แห่งโปรตุเกส 6. กษัตริย์แห่งสยาม 7. จักรพรรดิแห่งจีน 8. ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา 9. กษัตริย์แห่งเบลเยียม 10. กษัตริย์แห่งสวีเดน 11. ประธานาธิบดีแห่งฝรั่งเศส 12. จักรพรรดิแห่งออสเตรีย 13. จักรพรรดิแห่งเกาหลี 14. ประธานาธิบดีแห่งสวิตเซอร์แลนด์ 15. กษัตริย์แห่งอิตาลี 16. จักรพรรดิแห่งญี่ปุ่น บริบทของภาพ ภาพนี้สะท้อนแนวคิดของยุโรป และจักรวรรดินิยมที่มองว่าตนเป็นศูนย์กลางของโลก และกำหนดทิศทางของโลกทั้งใบ ผู้นำชาติต่างๆ ทั้งฝั่งตะวันตก และตะวันออกรวมถึงเอเชียเช่นจีน ญี่ปุ่น เกาหลีสยามถูกวาดให้อยู่ในที่ประชุมเดียวกันแสดงถึงการรับรู้ความเปลี่ยนแปลงของโลก และพลังอำนาจใหม่ในช่วงศตวรรษที่ 19 ภาพนี้มีลักษณะเสียดสีหรือสะท้อนการเมืองโลกในยุคจักรวรรดินิยม โดยเน้นถึงการแบ่งปันอำนาจ หรืออิทธิพลระหว่างมหาอำนาจโลก